bet หนักนะทุกคนมาโอ้ดอกแรก ดอกแรกก็ได้โล่เลยนะคะ โอ้ยไม่เป็นไรมา มา ไปอืม ไอห่า คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะ กับช่องมิตรรักนักปั่นนะ สำหรับวันนี้เรามาเล่นเกมโรม่าเหมือนเดิมนะ เกมโรม่าอีกแล้วนะคะ กับทุน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้นะเกมเขาจะแจกจะแตกให้เราหรือเปล่า เราจะเข้า free spin หรือว่าเราจะเข้าไปฟันสิงโตได้หรือเปล่านะ มาดูไปพร้อมกันนะว่าทุนหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะเราจะได้กำไรกลับมาเท่าไหร่นะ หรือว่าวันนี้เราจะหมดนะคะ อ่า ก่อนอื่นนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ช่องไว้ให้ด้วยกันแล้วกันนะ จะไม่พลาดกันตามคลิปต่อๆไปเนาะ มา มาดูไปพร้อมกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราเริ่มต้น bet ที่ bet เก้าบาทนะคะ bet เก้าบาทก็คือ bet เดิมนะคะ สำหรับการเข้าเกมนะ มันจะเด้งเข้า bet เก้าบาทเลยนะ มา สำหรับเงื่อนไขของเกมนะคะ การจ่ายของเกมนะ ก็คือเข้าสามลายข้างหน้าก่อนนะ เราก็ต้องเข้าตรงลายนะคะ combo นะคะ ต้องเข้าสี่ combo ขึ้นไปนะ เราถึงจะได้เข้าไปลุ้น free spin นะ สำหรับเกมโรม่านะคะ มา ยังเข้ามาเรื่อยๆนะ เรียบร้อยทุกคนเข้า free spin นะคะ รอบนี้นะ ห้า หก มา สิบ free spin นะคะ สำหรับ free spin ของเกมโรม่าก็เหมือนเดิมนะ สี่ combo สี่ free spin ห้า combo ห้า free spin สิบ เอ้ยไม่ใช่ หก combo สิบ free spin นะทุกคนนะ อ่า มา ยังเข้ามาเรื่อยๆนะ สำหรับใครนะที่อยากเล่นตามนะ อยากเล่นตามเรานะคะ เราเล่นกับเว็บนี้เว็บเดียวนะคะ เราจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์นะ สำหรับใครที่อยากเล่นตามนะคะ เว็บนะคะมีโปรโมชั่นนะ ฝากเพียง ยี่สิบเก้า นะ คือโปรสมัครสมาชิกใหม่นะทุกคน ฝากเพียง ยี่สิบเก้า บาทนะ รับไปเลย หนึ่งร้อย นะ จบไปแล้วนะ สำหรับ สิบ free spin นะ จะอยู่ที่ เก้าสิบหก บาทนะคะ อ่ะ เด้งขึ้นมาแล้วนะ ไป ยังคง bet เก้า บาทเหมือนเดิมนะ ยาวๆนะคะวันนี้นะ มาดูกันนะคะว่าหลังสงกรานต์แบบนี้นะคะ เกมเขาจะแจก เกมเขาจะแตกให้หรือเปล่านะคะ นะ เพื่อนๆคนไหนนะที่มีสูตรนะคะ ปั่นสล็อตนะคะ มีสูตรยังไงนะกับการปั่นสล็อตโรม่านะ สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะทดลองเล่นนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะที่เคยบอกสูตรมานะ เราเคยทดลองเล่นแล้วนะ มันไม่เข้านะ เหมือนเราไม่มีดวงกับสูตรของพวกคุณอะ อ่า ลองบอกสูตรมาใหม่ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นนะคะ เผื่อ เผื่อมันจะเข้านะทุกคนนะ อ่า โอ้โห เข้าบ่อยมากนะ สำหรับการเข้าไลน์นะ นี่ เราเด้ง bet ขึ้นมาที่ bet สิบบาทห้าสิบสตางค์แล้วนะคะ เวลาเราเล่นนะคะ เราไม่ได้เล่นผ่านแอปนะคะ เราเล่นผ่านเว็บนะทุกคน มา เข้ามาต่อเนื่องนะ มาอีก โอ้ free spin รอบสองแล้วนะทุกคน รอบนี้เข้าอยู่ที่ฟรีห้าครั้งนะคะ สิบ free spin นะคะ เอ้ยไม่ใช่ ห้า free spin วันนี้เป็นไรทุกคน พูดถูกพูดผิดนะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ มา มาอีก มาอีกเปล่า ไม่มา ครับ มา โอ้ เรียบร้อยนะคะ จบห้า free spin นะ อยู่ที่หกสิบสามบาทนะคะ ไปดูกันต่อนะ ตอนนี้เด้งขึ้นมาที่สามร้อยแล้วนะคะ ทุนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะทุกคน มาดูนะว่าวันนี้นะ มันจะขึ้นเรื่อยๆหรือว่ามันจะลงนะ ลุ้นลุ้นลุ้นพร้อมกันนะ โอ้ไม่เข้า free spin นะทุกคน สำหรับตัวโบนัสนะคะ ต้องเข้าสามตัวนะ ตัว feature ที่เป็นโบนัสนะทุกคน ต้องเข้าสามตัวนะคะ แล้วก็ต้องเข้าตรงลายนะ เราถึงจะได้เข้าไปลุ้นฟันสิงโตนะ มา free spin อีกแล้วทุกคน เรียบร้อยสี่ free spin ไป มา องุ่นต่อ โอ้โหเข้าเรื่อยๆทุกคน อ่ะ ปั่นไปเรื่อยนะทุกคนนะ เจ็ดสิบสองบาทนะคะ รอบนี้นะ ปรับ bet ขึ้นไหม มา โอ้พอ bet สิบสามบาททุกคนมันเข้านะคะ เข้าดอกเดียวอะ ไป เอาเงียบ bet สิบห้าแล้วนะ มา มาอยู่ ยังได้ยังได้นะคะ มา ปรับ ปรับ ไม่เข้านะคะลายนี้ไม่ได้นะ อ่ะ เข้า free spin อีกแล้วนะทุกคน โห free spin หลายรอบมาก กี่รอบแล้วเนี่ย สี่รอบเหรอ แต่ไม่ได้นะ free spin ไม่ค่อยได้นะทุกคน bet สิบห้าบาทถ้าเข้าฟันสิงโตนี่ก็พอมีลุ้นนะคะ จบ free spin อยู่ที่ห้าสิบห้าบาทนะ เด้งขึ้นมาสี่ร้อยแล้ว โอ้โห โบนัสเข้ามาสามตัวไม่เข้านะคะ มันไม่ตรงลายนะทุกคน ไม่ต้องแปลกใจนะ มันต้องเข้าตรงลายนะ เราถึงจะได้เข้าไปฟันสิงโตนะ ปั๊บ โอ้โห ไม่มา มา ขอ เรียบร้อยทุกคน มา ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ดอกนี้เก้าสิบห้าบาทนะคะ เข้าฟรีหรือเปล่า ครั้งสุดท้าย โอ้ย ไม่ได้นะคะ มา มา โอ้ สวย ดอกนี้ อีก อืม ผมไม่เข้า free spin นะ แต่ combo สาม combo ได้มาที่หนึ่งร้อยห้าบาทนะทุกคน เด้งขึ้นมาห้าร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่ายังแจกนะ ยังได้นะคะ วันนี้นะ รีบเล่นเลยนะทุกคน มา อือหือ เข้ามาอีกนะคะ เด้งขึ้นมาที่หกร้อยแล้วนะ ทุนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะวันนี้นะ ก็ยังเข้ามาเรื่อยๆนะทุกคน ลุ้นตัวเดียวเลยคือตัวโบนัสนะคะ ไม่เข้ามานะทุกคน โอ้โห ตอนนี้ก็เด้งขึ้นมาที่หกร้อยนะคะ ทุนร้อยห้าสิบนะ สำหรับใครนะคะที่อยากเล่นตามอย่าลืมนะ กดลิงก์ใต้คลิปนะ สำหรับเว็บที่เราเล่นเราจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์นะคะ อ่า แล้วก็การเล่นสล็อตนะ ไม่แนะนำให้น้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะ เล่นตามนะ แล้วก็บุคคลนะที่มีปัญหาทางด้านการเงินนะ ไม่ควรทำตามโดยเด็ดขาดนะ ไม่แนะนำให้ทำตามเลยนะคะ อ่า มา ใส่เบ็ดสามสิบแล้วนะคะ โหโบนัสไม่เข้าถึงสามตัวนะ เบ็ดหนักๆนะ ถ้าเข้ามาสิงโตนี่ได้กำไรนะทุกคน ส่วนมากจะได้กำไรนะ มาลุ้นนะว่าตัวโบนัสจะเข้าให้เราหรือเปล่า มีสปินไหม มา อืม โอ้โห เบ็ดสามสิบบาทไม่ได้เลยเลยทุกคน มาอีก อ่ะ สองร้อยนะ รอบนี้ ไปกันต่อ ใส่ให้สุด ใส่ให้สุดนะ โอ้โห โบนัส ไม่เข้าลายนะ ไม่เป็นไร มาลุ้น มาเรียบร้อยทุกคนโบนัสเข้ามาอีกแล้ว มาดอกนี้นี่แหละ ลุ้นนะว่าจะได้กำไรหรือเปล่า ถ้าได้นี่ออกไปถอนเลยนะ เบ็ดหนักนะทุกคน มา โอ้ ดอกแรก ดอกแรกก็ได้โล่เลยนะ โอ้ย มา ปั๊บ เรียบร้อยทุกคน โดน ดอกนี้ เบ็ดสามสิบ อย่า อย่า โอ้ย ไม่เป็นไร มา อ่า ไป อืม ไอห่า ไอ้ ไอ้ โอ้ หมด หมดความหวัง หมดแล้วทุกคน หมดจริง หมด หมดแล้ว มา ตอนนี้เด้งขึ้นมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วนะ ไป สปินต่อ ยาวๆ ใส่ ใส่ไปเลย ใส่ไปไม่ต้องกลัว ทุนเรามา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะวันนี้นะ แค่นี้ก็ถือว่าได้กำไรแล้วนะทุกคน แต่เราจะไม่พอนะ เราจะใส่ไปอีกนะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ทำแบบนี้ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ใครนะที่เล่นได้กำไรแล้วนะก็ไปถอนเลยนะ ไป เผื่อฟุกทุกคน มา มา โอ้ เหมือนจะไม่ได้แล้วนะ มันจะไม่เข้านะ มา ดอกนี้เรียบร้อยทุกคน หนึ่งพัน โอ้โห มงกุฎเข้ามาเต็มแบบนี้ก็ super win เลยนะคะ ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทุน หนึ่งร้อยห้าสิบ เด้งขึ้นมาที่ สองพัน ก็ถือว่าได้กำไรเยอะมากนะ วันนี้ไปถอนแล้วนะ ไม่เล่นต่อแล้วนะ ขอตัวไปถอนก่อนก็แล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ